สู้ไม่สู้ การเหตุการณ์ ป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนครัว สอง ให้สำนักงานเจ้าท่าภูมิขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน พี เอ็ม สองจุดห้า บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
สมุทรปราการท่านผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ห้าในครั้งนี้จะเป็นพลังขับเคลื่อนทั้งในด้านการเพิ่มประสิทธิภาพมลพิษจากแหล่งกำเนิด สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกหน่วยงาน
ไปยืนโบกแล้วไปที่ที่นั่งที่เต็นท์นะคนหนึ่งยืนตรงนี้อีกคนหนึ่งยืนตรงนู้นครับให้ให้สัญญาณนะ
ค่ามากสุด คือ เจ็ดจุดสองสอง ค่าที่อ่านได้สูงสุด ใน
อ่าขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าขึ้นบนเวทีด้วยนะ
ถ่ายนะ ไป
อ๋อครับเดี๋ยวเสร็จ วันมา